สวัสดีครับ ผมนายสันติภาส พันเสวก วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ธุรกิจเพื่อสังคมคือธุรกิจที่มุ่งเน้นแก้ไขปัญหาทางสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยนำหลักการของธุรกิจต่างๆมาประยุกต์ใช้ มีความยั่งยืนทางการเงินจากรายได้หลักโดยไม่พึ่งเงินบริจาค ต่อไปเราจะมาดูถึงคุณลักษณะของธุรกิจเพื่อสังคมว่าเขามีอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง มีเป้าหมายทางสังคมและสิ่งแวดล้อม สอง มีรูปแบบการดำเนินงานที่เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สาม ผลกำไรที่ได้มามักกลับคืนสู่สังคม สี่ มีความยั่งยืนทางการเงิน และ ห้า ต้องดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส ธุรกิจ เอส อี มันต่างจากธุรกิจอื่นยังไงนะครับ มันมีข้อแตกต่างกันอยู่ ธุรกิจทั่วไปอ่ะมักเน้นสร้างกำไรให้กับตัวเองหรือว่าผู้ถือหุ้น ธุรกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise จะเน้นการตั้งกิจกรรมที่มีเป้าหมายทางสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นตัวตั้งสามารถระบุและกำหนดผู้ใดที่ได้รับประโยชน์จากธุรกิจนี้ได้อย่างชัดเจน ธุรกิจเพื่อสังคมจะแตกต่างกับธุรกิจอื่นๆ ตรงที่ว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็จะเน้นสร้างผลกำไรให้แก่ตัวเอง บริษัทของตัวเองหรือผู้ถือหุ้นให้ได้กำไรสูงสุด แต่จะมีการทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือคนในสังคมไปบางส่วน ส่วนบางคนมีคำถามที่ว่าธุรกิจเพื่อสังคมต้องทำงานกับผู้ที่ด้อยโอกาส อันนั้นเป็นข้อไม่จริง เพราะจริงๆแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าธุรกิจเพื่อสังคมจะทำงานกับผู้ด้อยโอกาส แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไป เพราะกิจกรรมเพื่อสังคมมีหลายรูปแบบจึงสามารถเกี่ยวประเด็นทางสังคมที่หลากหลาย เช่น อาหาร ระบบกิจกรรมสาธารณะ สิ่งแวดล้อมเป็นต้น ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสังคมในวงกว้าง หลายคนได้ถามว่าธุรกิจเพื่อสังคมกับองค์กรการกุศลเนี่ยต่างกันไหม มันต่างกันครับ มันไม่เหมือนกัน ตรงที่ว่าองค์กรการกุศลจะเน้นการแก้ไขปัญหาทางสังคม โดยได้รับเงินบริจาคจากผู้คน แต่ เอส อี จะไม่ได้รับเงินบริจาค แต่จะเน้นการขายสินค้าเพื่อได้ผลกำไรไปหมุนเวียนธุรกิจครับผม แล้วก็นำรายได้กลับคืนสู่สังคม สินค้าและบริการที่ออกไปจากธุรกิจ เอส อี ที่มีมูลค่าหรือคุณค่าส่งมอบที่ให้กลุ่มลูกค้าที่ยินดีจ่าย ไม่ได้มาจากการส่งสารเหมือนองค์กรการกุศล มีคนบางกลุ่มเคยพูดว่าทำธุรกิจเพื่อสังคมกินแกลบจริงไหม ผมบอกว่าไม่จริงครับ เพราะว่าการทำธุรกิจเพื่อสังคมก็เหมือนการทำธุรกิจภาคเอกชนทั่วไป ตรงที่ว่าเราต้องพึ่งพาการเงินด้วยตัวเองไม่ใช่มาจากการบริจาค ซึ่งเราต้องพยายามขายสินค้าให้ได้ เพื่อที่จะนำเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจให้ให้มีรายได้ต่อยอดเพิ่มขึ้นไปครับ เพื่อนำรายได้กลับคืนสู่สังคม ความสำคัญของธุรกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ในปัจจุบันนี้มีธุรกิจมากมายที่มุ่งเน้นแต่หากำไรที่มากให้กับบริษัทตัวเองและหุ้นส่วน เพื่อหวังผลประโยชน์อันสูงสุด แต่จะมีสักกี่ธุรกิจที่มุ่งเน้นแก้ไขปัญหาทางสังคม ถ้าเราไม่มีธุรกิจพวกนี้ ผู้ที่ยากไร้กว่า ก็จะไม่มีเส้นทางในการทำมาหากิน ผมจะมายกตัวอย่างธุรกิจเพื่อสังคมที่แก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ธุรกิจเพื่อสังคมไม่จำเป็นต้องช่วยแค่คนนะครับ แต่สัตว์เราก็ช่วยได้ครับ ธุรกิจที่ผมจะมายกตัวอย่างก็คือร้านนี้ครับ อันนี้แล้วก็แอดหัวหินคาเฟ่น้องหมาจรที่แรกที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ก็เขาจะตระเวนหาหมาจรจัดตามพื้นที่นะครับ แล้วก็เอามาทำผลกำไรโดยการเอาหมามาเลี้ยง แล้วก็เปิดร้านกาแฟขายกาแฟ โดยให้ผู้คนได้มาชื่นชมกับความน่ารักของน้องหมาจรจัดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ